สวัสดีครับมาดูโจทย์เลนสักข้อหนึ่งครับที่ดูแล้วน่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือ โจทย์บอกว่าบนรางแสงนะครับ มีวัตถุที่ถูกยึดอยู่ นะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะ วัตถุ ดูให้ดี วัตถุถูกยึดอยู่แสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับโดนหมุดปักไว้อย่างนี้นะครับ อยู่ห่างจากฉากรับภาพ 25 เซนเนี่ยคือฉากรับภาพนะ เลนส์นูนสามารถเลื่อนได้อิสระนี่คือเลนส์นูนนะครับ ระหว่างฉากกับวัตถุนะเมื่อนักเรียนเลื่อนเลนส์นูนที่มีความยาวโฟกัส 5 เซนติเมตรจากตำแหน่ง ที่ติดกับวัตถุนะก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยกรึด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 มาถึงตรงนี้เลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเลนชนกับฉากรับภาพเลยนะครับ ในขณะที่กำลังเลื่อนอยู่เนี่ยนะครับ พบว่า ภาพ บนฉากรับภาพ นะครับผมนะ เราสังเกตเห็นไปด้วยนะเรามองไปด้วยนะครับ เรามองเห็นไปด้วย พบว่านักเรียนเจอภาพปรากฏ ชัดเจน บนฉากกี่ครั้งครับ2 ครั้งครับ ดูแล้วงงนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนฉากนั้นต้องเป็นภาพจริง ใช่ไหมเราท่องมาอย่างนั้นนะต้องเป็นภาพจริง แล้วทำไมถึงมีภาพจริงเกิดขึ้นได้2 ครั้งอันนี้น่าสนใจนะครับคำนวณหาระยะวัตถุครับ จากทั้ง2 ครั้งให้หน่อยว่ายังไงนะครับอ่ะ อันดับแรกก่อนเลย ขอ ระยะนี้ก่อนนะครับ ระยะในภาพเนี่ยครับ ก็คือเลนส์ของเราเนี่ยมันเลื่อนไปได้แบบนี้ใช่ไหม นะครับนะ ยิ่งห่างกันไกลมากๆเนี่ยนะครับนะ เราจะจำได้ว่าวัตถุเนี่ย ถ้าเกิดอยู่ใกล้เลนส์มากๆ จะเกิดภาพเสมือนใช่ไหม ออกไปจะเริ่มเป็นภาพจริงนะสมมติว่าวางไว้ตรงนี้ นะแล้วก็เกิดแบบตรงไปตรงมาคือเกิดภาพจริง มาลองดูนะครับ เราก็ ใช้หลักการธรรมดานะครับ ก็คืออันนี้การที่หนึ่งก่อนนะครั้งที่หนึ่งก่อนอาจจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่นี่ก็คือรูปแบบที่จะเกิดขึ้นได้อันที่หนึ่ง ก็คือ1ส่วน f ใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ1ส่วน s บวกกับ1ส่วน s dash ประมาณนี้ เลนของเราเป็นเลนนูนครับ ก็จะเป็น1ส่วน5ใช่ไหมs กับ s dash เนี่ยชัดเจนว่า s กับ s dash บวกกันได้เท่ากับ25นะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกเนี่ยมันก็เป็นการแก้สมการปกติเนาะเขาถาม s เราก็พยายามคีปให้อยู่ในรูปของ s dash มีค่าเท่ากับ25ลบ s ประมาณนี้ ก็จะเป็นบวกกับ1ส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ25ลบ s อ่ะโอเค ผลที่ได้คืออะไร อ่ะก็คูณไปแล้วค่อยๆกันนะครับนะ ผลที่ได้ก็คือ1ส่วนด้วย5นะครับ มีค่าเท่ากับอะไรครับ25ลบ s บวกกับ s ข้างล่างคือผลคูณระหว่าง s แล้วก็25ลบ s ประมาณนี้ อือฮึ นะ โอเคผลที่ได้จากตรงนี้ก็คือคูณกันแล้วนะครับออกมาเป็นอย่างไรอันนี้ตัดกันได้ใช่ไหมครับ ผมก็ได้ว่า1ส่วน5ใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ25ใช่ไหมครับอันนี้คือ 25s ลบกับ s กำลัง2ฟาดไปทางนี้ 25s ลบ s กำลัง2ตรงนี้ได้125นะประมาณนี้นะครับอ่ะมาฮะ s กำลัง2ลบกับเท่าไหร่ครับผมย้ายข้างไปนะลบกับ 25s 125อยู่ตรงนี้อยู่แล้วโอเคตั้งหลักปักฐานไว้ครับ อ่ะ ก็เป็น part ของการแยกตัวประกอบใช่ไหมครับ เข้าใจว่าแยกไม่ได้นะครับ ใช่ไหมเพราะว่ามันคือ5กำลัง3ใช่ไหมไม่น่าจะแยกได้นะครับอาจจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออันหนึ่งก็คืออะไรครับs ของเรานะครับก็คืออะไรครับลบ b บวกลบกับ square root ของเท่าไหร่ครับ b กำลัง2ลบ 4ac นะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับ 2a นะครับโดยที่เราจำแนกออกมาว่า อะไรครับ a ของเราน่าจะเป็นเลข1นะฮะ b ของเราน่าจะเป็นลบ25ประมาณนี้แล้วก็ c ของเราน่าจะเป็น125ประมาณนี้นะครับ อ่ะลองดูนะฮะ b ของเราคือลบลบ25ประมาณนี้ นะครับบวกลบกับ square root ครับ ของเท่าไหร่ครับลบ25ยกกำลัง2ลบ 4a คือ1และ c คือ1 2 5ประมาณนี้ ใช่ไหมใช่นะครับผมนะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผลที่ได้คืออะไรหารด้วย 2a ครับก็คือหารด้วย2นะ โอเคเรามาเช็คดูหน่อยฮะตรงนี้ข้างในนี้เป็นเท่าไหร่ครับ625ลบกับเท่าไหร่ครับ500โอเคผลลัพธ์ที่ได้คือ125นะ โอเคนี่ลบลบเป็นบวกตรงนี้ได้อะไรครับ25นะครับแสดงว่ามันมี square root อยู่มันมี square root อยู่ ซึ่งถ้าเกิดมี square root อยู่ตรงนี้มันก็คือ5คูณกัน3ครั้งก็เป็น5 root 5แล้วกันประมาณนี้ นะครับ เป็นประมาณนี้นะสุดท้ายแล้วเราได้ค่า s สำหรับกรณีแรกมาแล้วนะครับว่า s ของเรา น่าจะมีค่าเท่าไหร่ครับ25ใช่ไหม บวกลบกับเท่าไหร่ครับ5 root 5ส่วนด้วย2บวกคงไม่ใช้ครับเพราะถ้าบวกมันจะเกิน25ซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับระยะ s ของเราไม่ควรจะเกิน25น่าจะต้องใช้ลบนะเพราะฉะนั้นเอาบวกออกเอาเหลือแค่ลบนะประมาณนี้นะครับอ่ะ5 root 5นะครับหรือว่า square root ของ125นะครับก็สามารถที่จะกดดูได้ ประมาณ 11.18 เท่านั้นเองนะครับผม มันก็จะได้ออกมาว่ามันคือ25ลบกับเท่าไหร่ครับ 11.18 ตั้งแล้วก็หารด้วยเท่าไหร่หารด้วย2ประมาณนี้นะครับ ลบ25นะครับแล้วก็ นะครับหารด้วย2นะ หารด้วย2นะครับออกมาเป็น เท่ากับเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขอลบแป๊บนึงนะฮะ25ลบกับ 11.18 นะฮะ หารด้วย2จะอยู่ที่ราวๆ 6.91 6.91 นะ ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เราได้ จากอันแรกนะครับผมก็คือระยะทางก็หยวนๆเป็นสัก7เซนก็ได้นะครับ โอเคนะถ้าเกิดเอามาวางไว้ตรงนี้สัก7เซนจะเกิดภาพจริงปรากฏตรงนี้ นะครับ ฮะแสดงว่า ระยะภาพที่เกิดขึ้นก็คือต้องเป็นประมาณสัก18ใช่ไหมเพราะ18บวก7ได้25ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นบวกไม่น่าจะได้เพราะมันเกินไหมถ้าเป็นบวกเกินไหมลองดูสิถ้าเป็นบวกนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันลองดูบวกสิ ถ้าบวกเราจะได้เท่าไหร่ นะ มันมีบวกลบใช่ไหมถ้าบวกก็เป็น25ใช่ไหมครับบวกกับ 11.18 แล้วส่วนด้วย2นะ ลองดูซิได้เท่าไหร่ โอเค25บวกกับ 11.18 นะครับแล้วก็หารด้วย2ก็ได้อยู่นะประมาณ 18.1 นะครับ 18.1 เซนติเมตรนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าเรามองดู 18.1 เนี่ย ความคิดของครูก็คือว่ามันค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนัก น้อยกว่านะครับเพราะว่าครูชอบเลขบนมากกว่านะครับ ทำไมครูถึงชอบเลขบนมากกว่าเพราะว่าหนึ่งครับ ถ้าเกิดเรามามองดู นะครับเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันเป็นส่วนเติมเต็มใช่ไหมถ้าเกิดสมมติ s เป็น7นะครับ s dash ก็ต้องเป็น18ถูกต้องไหมครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติ s เป็น18 s dash ก็ต้องเป็น7ใช่ไหมเพราะว่ายังไงซะบวกกันแล้วมันต้องได้25ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเรามองดูเราจะสังเกตเห็นว่าโอ้นะครับเราต้องการภาพชัด นะภาพชัดๆนะ ภาพชัดเนี่ย m ก็คือต้องแบบขยายน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ งั้นทางที่ดีคือไงฮะ s dash ส่วน s ก็ควรจะต้องมีค่ามากกว่า1นะครับซึ่งครูก็เลยเชียร์18ส่วน7ใช่ไหม ซึ่งมันน่าจะทำให้เราเห็นภาพที่ค่อนข้างชัด18ส่วน7ประมาณนี้นะครับ โอเคนะก็ ถามว่าขยายกี่เท่าก็ลองดู18หารด้วย7นะ ประมาณสัก 2.5 เท่าเห็นจะได้นะถือว่าโอเคเลยนะ 2.5 เท่า ส่วนนี้ย่อแน่ๆนะครับซึ่งเราก็ไม่ค่อยสนใจภาพย่อเท่าไหร่เพราะเขาบอกว่าเนี่ยปรากฏภาพชัดเจนนะฮะ2ครั้งนะครับ อาจจะไม่ได้บอกว่าใหญ่แต่ว่าภาพชัดเจนก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะ มาดูครั้งที่2บ้างครับ เกิดอะไรขึ้น ครั้งที่2เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ฮะ มันน่าจะต้อง เลื่อน เลนนูนเนี่ยนะฮะ มาใกล้ๆนะฮะเอาเลนนูนเนี่ยนะเลื่อนมาใกล้ๆฟังให้ดีนะ ไป เลนนูนเดินทางไปใกล้ๆเลยครับ นะครับประมาณนี้ แล้วพอเลนส์นูนมาใกล้ๆเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไงครับ เกิดภาพเสมือนก่อน นะครับเกิดภาพเสมือนตรงนี้นะ อ่ะประมาณนี้ก่อน พอเกิดภาพเสมือนตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าภาพเสมือนตรงนี้ ก็จะได้ทำหน้าที่กลายเป็นอะไรครับ วัตถุนะครับ อันนี้เอาออกไปอันนี้สมมติยังไม่มาก่อนนะ ประมาณนี้อ่ะเป็นอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นวัตถุที่ทำให้เกิดภาพอย่างนี้ นี่คือแพทเทิร์นที่ผมอยากจะชวนพวกเราคิดนะครับอ่ะมาเลยนะ ก็คือตอนแรกวัตถุทำให้เกิดภาพกอภาพกอเป็นวัตถุทำให้เกิดภาพขอบนฉากมันก็เลยเกิดภาพชัดเจนบนฉากอีกหนึ่งรอบประมาณนี้นะครับนี่คือความคิดของการเกิดภาพครั้งที่2นะครับไปครับเอาครั้งที่1ก่อนไหม ครั้งที่1ก็คือว่าตรงนี้เป็นระยะอะไรครับระยะ s ใช่ไหมครับผมก็ได้ว่า1ส่วน f ใช่ไหมเท่ากับ1ส่วน s บวกกับ1ส่วน s dash แต่ว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ว่านี่ฮะเลนส์มันก็ต้องเกิดภาพหลังเลนส์ใช่ไหมอันนี้เป็นภาพเสมือนแน่นอน ภาพเสมือนชัดๆเลยนะครับนะอัน s dash ตรงนี้ของเราต้องติดลบไหมต้องติดลบเนาะอ่ะแต่ความยาวของมันคือเท่าไหร่ครับ s dash เนี่ยความยาวของมันคือ s บวก d แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นภาพเสมือนเนาะนี่คือ ขนาดของมัน แต่ด้วยชนิดของภาพเนี่ยเราก็ต้องใส่ลบไปถ้าเราจะเอาไปใส่ในสูตรมันก็ต้องมีลบ นะครับผมก็เลยได้ว่า1ส่วน5ใช่ไหมครับ เท่ากับ1ส่วน s แล้วก็บวกกับ1ส่วนเท่าไหร่ครับผม ลบนี้นะใส่เข้าไปนะ s บวก d ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะ เราจะสังเกตว่าบวกเจอลบได้ลบใช่ไหมบวกเจอลบได้ลบนะประมาณนี้เราก็จะได้ว่าเท่าไหร่ครับเศษ1ส่วน5เท่ากับ1ส่วน s ลบกับ1ส่วนด้วย s บวก d ประมาณนี้นะฮะ ฟาดไปฟาดมาน่าจะได้ว่า1ส่วน5นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ s บวก d ลบกับ s ประมาณนี้นะ ข้างล่างชนกันคือ s แล้วก็ s บวก d ประมาณนี้ อ่ะ เรียบร้อย s กับ s ตัดกันได้นะครับเราก็ฟาดไปนะมันก็เป็นเท่าไหร่ครับ s กำลัง2บวกกับ sd มีค่าเท่าไหร่ครับ 5d ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ผมได้นะ s ตรงนี้เสียวมันจะอันนี้มากเลย ขอใส่ว่าเลข1ไว้หน่อยนะเดี๋ยวมันจะไปตรงกับตัว5เดี๋ยวมันจะดูงงๆนะ ประมาณนี้นะครับแสดงว่าข้อนี้เราอยากจะรู้ s1 นี่แหละว่าได้ดับเท่าไหร่โอเคไหม แต่ตอนนี้ติดแบบติดเพียบเลยใช่ไหมติดเพียบเลย S1 เหมือนกันนะครับ เราต้องการว่า S1 เนี่ยมันได้เท่าไหร่ นึกออกไหมฮะเราต้องการทราบว่า S1 มันคือเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ ใส่เลข1ไว้นิดนึงนะเพื่อจะได้แบบเดี๋ยวมันไปปนกับเลข5เดี๋ยวงงครับ โอเคการจะรู้ S1 ต้องรู้ D ก่อนถ้าไม่รู้ D ก็คือไม่ได้ใช่ไหมครับอ่ะมาลองดูครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใน part 2นะครับใน part 2ภาพที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้นะ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า เท่เลยนะครับนี่คือ S1 นะครับ ลุยครับณตอนนี้ผมจะเห็นว่าเศษ1ส่วน f ใช่ไหมฮะเท่ากับ1ส่วน s บวกกับ1ส่วน s dash นะ ชัดเจนเลยนะครับตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่า s dash ของเราคือตรงนี้ ใช่ไหมครับถามว่าเท่าไหร่รู้ไหม ก็พอจะหาได้ใช่ไหมพอ s dash บวก s 1ใช่ไหมถ้าเรามาวิเคราะห์นะเราก็คือ s 1บวก s dash ใช่ไหม มีค่าเท่าไหร่ครับ25ใช่ไหมงั้น s dash ก็คือต้องมีค่าเท่ากับอะไรครับ25ลบ s 1ประมาณนี้ อ่ะนี่คือสิ่งที่ผมได้นะ อันนี้คือ s dash ที่ผมได้ น่าสนใจนะแล้วก็ s ที่ผมได้คืออะไรครับนี่ฮะระยะ s ที่ผมได้นี่คือระยะ s ใน part ที่2นะ s ที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับ d บวกกับ s 1มันคนละ s กันแล้วนะคนละ s กันแล้วนะอ่ะไปครับใส่ทุกอย่างบอมเข้าไปในสมการครับลุยฮะยังคงเป็นเลนเดิมนะเศษ1ส่วน5นะครับ s ของเราคืออะไรครับ d บวกกับ s 1นะครับ บวกกับเท่าไหร่ครับตรงนี้ s dash ครับ s dash คือเท่าไหร่ครับผม25ใช่ไหมครับลบกับ s 1ประมาณนี้ อ่ะนี่คือสิ่งที่ผมได้เนาะ จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็เลยมาลองคิดดูนะครับว่าโอเค จากจุดนี้นะภาพที่เกิดขึ้นนะครับเหลือตัวแปร d dog กับ s1 ซึ่ง แอบขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงนะครับผม ไอตัว s1 บวก d dog เนี่ยเหมือนเราเคยเจอมาครั้งหนึ่ง นี่นะถ้าเรามองดูนะเราจะเห็นว่า1ส่วนด้วย d บวก s1 เนี่ยเราเคยเจอมาครั้งหนึ่งแล้ว ไอตัวนี้นะเดี๋ยวเราย้ายข้างไปตรงนี้ก่อนนะ1ส่วน5ลบกับเท่าไหร่ครับ1ส่วนด้วย25ลบ s1 อ่ะอย่างที่บอกแหละครับตัวนี้เราเคยเจอมารอบนะอยู่ตรงนี้ครับ ใช่ไหม เราเคยเจอมารอบแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าอ่ะโอเค งั้นปิดจ็อบเลยดีกว่า มองตรงนี้ชื่อสมการกอไก่ มองตรงนี้ชื่อสมการขอไข่ นะเราก็เลยลิงก์กัน นะ สมการกอไก่เนี่ยนะครับเมื่อกี้เราเขียนไว้ใช่ไหมอ่ะเราขอจัดรูปนิดนึงให้มันแบบลิงก์กันง่ายๆอ่ะ เราก็เลยได้ว่าไอ้ตัวนี้นะครับ ย้ายข้างไปก็ต้องมีค่าเท่าไหร่ครับผม1ส่วน s 1ลบกับ1ส่วนเท่าไหร่ครับ1ส่วน5อ่ะแล้วก็ขอให้สมการกอไก่เป็นตัวนี้ดีกว่า แล้วเราก็เอามาลิงก์กันนะครับเอามาลิงก์กันเลยครับเพราะว่ามันคือ ตัวสีเหลืองก้อนสีเหลืองนี่มันเลขเดียวกันใช่ไหมมันก็เป็นเท่าไหร่ครับ มาเลยครับ1ส่วนด้วย s 1ลบกับ1ส่วนด้วย5มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย5ลบกับ1ส่วนด้วย25ลบ s 1อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าเราต้องการ s 1ถ้า s 1ออกก็คือจบข้อนี้นะครับ ประมาณนี้นะอ่ะเรา ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ นะครับนะ มาไว้สักแต่แถวนี้นะได้มีพื้นที่คิดนะครับ มาเลยลุยครับ สิ่งที่ผมเจอก็คือว่าจากตรงนี้นะฮะผมก็จะได้ว่าตรงนี้นะ1ส่วนด้วย s 1บวกกับเท่าไหร่ครับ25ลบ s 1แล้วก็1ตรงนี้นะไอ้ตรงนี้ย้ายข้างไป1บวก1ส่วน5บวก1ส่วน5ได้2ส่วน5ประมาณนี้ ไขว้ไปไขว้มานะครับมันเป็น25ลบ s 1บวกกับเท่าไหร่ครับ s 1ข้างล่างนี้ก็คือมันแปะกันอยู่เป็น s 1นะครับแล้วก็25ลบกับ s 1ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ครับ2ส่วน5ประมาณนี้นะ ลักษณะนี้นะครับเอาละ part ที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือไอ้นี่ตัดกันได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ไอ้นี่ฟาดไปนะครับแล้วนี่ฟาดมานะครับผมก็จะได้ออกมาว่าอ๋อ part ต่อจากนี้ก็คือไอ้ตัวนี้ฟาดไปได้125แต่ตัวนี้ฟาดไปเป็นเท่าไหร่ครับผม 2s1 แล้วรอคูณอยู่กับ25ลบกับ s1 อ่ะปั๊มมันเข้าไป125นะครับผมตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ50 s1 ลบกับเท่าไหร่ครับ 2 s1 กำลัง2อ่ะเราจะได้ s1 ออกมาแล้วนะ ลุยเลยนะครับ งั้น s1 มีค่าเท่าไหร่ ก็ย้ายข้างไปครับเป็น 2 s1 กำลัง2ลบเท่าไหร่ครับ50 s1 125อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม เยี่ยมไปเลยนะครับเท่ากับ0นะครับประมาณนี้ อ่ะไม่ออกอีกแล้วครับงั้นผมก็ใช้ว่า s1 ของเราเป็นอะไรครับ ลบ b บวกลบกับอะไรนะ square root ของ b กำลัง2ลบ 4ac หารด้วยเท่าไหร่ครับ 2a ประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะทีนี้เราก็เก็บเกี่ยวค่า a b c ได้แล้วเนาะ ใช่ไหมครับ a ของเราคือ2ใช่ไหม b ของเราคือลบ50แล้ว c ของเราคือเท่าไหร่ครับ125ตรงนี้ก็คิดเลขออกมาก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรคำตอบน่าจะมาอยู่แล้วนะครับ50ครับ บวกลบกับเท่าไหร่ครับ square root ของตัวนี้นะ มันก็คือเท่าไหร่ครับผม2,500ประมาณนี้ใช่ไหม ลบกับ 4ac a คือ2แล้วก็ c คือ125ประมาณนี้ หารด้วยเท่าไหร่ครับ 2a 2a ก็คือ224ประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็จะได้ s1 ออกมา2ค่า เอาตรงนี้ก่อนนะเรามาเขียนกันดูนะครับ ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครูนะครับมันก็คือ125คูณ8น่าจะได้1,000ไหม 1,000 นะแสดงว่าในนี้ก็คือรูท 1,500 นะครับลองกดดูเลยนะ 1,500 ใส่รูทหน่อยได้ประมาณ 38.73 นะครับ 38.73 นี่คือค่าที่ได้ 38.73 บวกลบ 38.73 หารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วย 4อ่ะมาลองดู S1 ทั้งสองค่าดูซิว่าควรจะเป็นอะไรกับอะไรนะครับ S1 ค่าแรกก็คือเอามาบวกกันแล้วหาร 4 ครับผม โอเคเอามาบวกกับ 50 นะ แล้วก็หารด้วย 4 อันนี้ได้ 22.18 นะครับ โอเคนะ ส่วน S1 อีกอันหนึ่งก็ต้องเป็น 50 ลบกับ 38.73 นะฮะได้เท่านี้นะ แล้วก็หารด้วย 4 นะครับออกมาเป็น เดี๋ยวนี้นะเราต้องลบกันพอดี เอาใหม่ 50ลบกับ 38.73 หารด้วยเอาใหม่50 ลบกับ 38.73 หารด้วย 4 ออกมาประมาณ 3.06 ประมาณนี้ 3.07 ประมาณนี้ ซึ่งบวกกันก็ได้ 25 อยู่ดี สองนี้บวกกันได้ 25 แต่ถามว่าครูอยากได้อะไรนะครับนะ ครูก็เหมือนเดิมครับผมถ้าเรามองดูจากตรงนี้ใช่ไหมครูก็อาจจะอยากได้ตัวเลข s ที่มันน้อยๆใช่ไหมฮะเพราะ s ที่มันน้อยๆมันน่าจะส่งผลต่อไอ้ตัวนี้ที่มันมากๆนั่นเองนะครับประมาณนี้ ก็เราก็ได้มาแล้วทั้งสองคำตอบนะครับนะ s ข้อนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าต้องใช้การแก้สมการอันนี้ด้วยนะครับนะอ่ะสรุปก็คือในแบบแรกเนี่ยก็คือเราได้ออกมาระยะ s นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผมประมาณ7เซนไหม ใช่ไหมประมาณ7เซน นะครับส่วนตรงนี้ก็คือผมบีบแคบเลยนะผมบีบแคบเลยนะครับแคบแบบแคบสุดๆเลยก็คือผมได้ s ประมาณ3เซนประมาณนี้นะครับก็จะเป็น7เซนกับ3เซนในที่สุดประมาณนี้ นะครับลักษณะนี้นะครับ โอเคนะ ถ้า งงอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ในช่องนี้ได้นะครับสวัสดีครับ